สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้การ import ภาพ model และภาพรูปภาพนะคะของต้นไม้ ซึ่งจะใช้ในงาน landscape นะคะ แล้วก็การจัดการไฟล์ด้วยเพื่อที่จะให้มันง่ายต่อการทำงานนะคะ ต้นไม้เนี่ยถ้าอยู่ในโปรแกรมเนี่ยจะอยู่ที่คำสั่ง landscape plant ถ้าลองคลิกดูนะคะ ก็จะเกิด plant มีช่องให้เลือก ถ้าเราคลิกที่ช่อง เราจะพบรูปภาพและ model ของต้นไม้มากมาย ถ้าเรา เจะเลือกใช้เนี่ยมันมีแบบ Picture ก็คือแบบรูปภาพแบบนี้นะคะ แบบ model แบบนี้นะคะ อันนี้คือภาพที่มีความละเอียดสูงนะคะ นั้นเราเลือกใช้ได้ตามความพอใจนะคะ สมมติว่าดิฉันจะลองทดสอบดูนะคะ ต้นไม้เหล่านี้ถ้าเราจะตั้งให้เป็นชื่อไทยนะคะ แล้วก็เป็น folder ภาษาไทย เพราะว่าตอนนี้เรากำลังทำงานที่อยู่ที่ประเทศไทยใช่ไหมคะ พวกนี้ส่วนมากเป็นต้นไม้ที่อยู่ในต่างประเทศ ซึ่งจะมีต้นไม้ tropical zone อยู่บ้างนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นต้นไม้ในเขตเมืองหนาว เพราะว่าโปรแกรมนี้มันมาจากประเทศจีน ตอนนี้เราจำเป็นจะต้อง set up model แล้วก็รูปภาพต้นไม้ด้วยตัวเอง ซึ่งทำได้สองวิธีคือเราสามารถอัปโหลดเข้ามาหรือเราจะใช้ model ที่มีอยู่แล้ว แล้วตั้ง folder ใหม่ก็ได้นะคะ สมมติว่าอันนี้เราเลือกใช้ต้น Chinese Taro Tree ซึ่งภาษาไทยรู้สึกจะชื่อว่าต้นสีทองนะคะ เอามาปักไว้ เราเลือกใช้ต้นนี้นะคะ ลองลองดู perspective หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเราจะตั้ง folder ของเราเอง ซึ่งเป็นรูปสามมิตินะคะ เราปักและเราเลือกที่ต้นไม้เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะเกิด dialog คือ property นะคะ property dialog ของต้นไม้ต้นนี้นะคะ มีทั้งความการเจริญเติบโต อายุความสูงอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าเราจะตั้งให้เป็นของเราเนี่ย เราสามารถ create custom plant แล้วก็ตั้งค่าตรงนี้ได้ แต่ก่อนอื่นเราต้องไป set up folder ก่อนนะคะ ว่ามันจะไปอยู่ที่ไหน folder ต้นไม้นี้นะคะ ถ้าเราจะตั้งของเราเองอ่ะ มันจะอยู่ที่ คือโปรแกรมมันจะอยู่ที่ System C ใช่ไหมคะ แต่ folder ต้นไม้ที่เราอัปโหลดเข้าไปอ่ะ หรือที่เราตั้งค่าใหม่จะอยู่ที่ เอ่อ C user นะคะ อันนี้มันอยู่นะคะ ถ้าเราคลิกที่ C นะ จะมีโปรแกรม ในโปรแกรมเนี้ยจะมีโปรแกรมของเราถูกไหมคะ แต่ model ต้นไม้มันไม่ได้อยู่ที่นี่นะคะ มันอยู่ที่ C user นะคะ admin และอยู่ที่ my document เข้าไปแล้วจะเจอเนี่ยค่ะโปรแกรม อันนี้เราใช้ สองพันสิบหก แล้วนะคะ หรือเราจะเข้าไปด้านซ้ายตรง document นี้ก็ได้ที่เดียวกัน ทีนี้ model ต้นไม้อยู่ที่ไหน เมื่อกี้เราเข้าไปในใน folder ของโปรแกรมแล้วนะคะ เราให้มาที่ custom data แล้วจะเห็น folder สองอันคือ plant กับ plant picture plant เนี่ยคือที่เก็บพันไม้สามมิติ plant picture คือเก็บพันไม้สองมิติ อันนี้มันเป็นคลิกเข้าไป เข้าไปมันจะตั้งอยู่ใน custom นะคะ อันนี้เรายังไม่ได้ตั้งค่าอะไรมันเลยว่างเปล่า custom คือเราตั้งเองนะคะ plant picture ก็เช่นเดียวกันเข้าไปใน custom ตอนนี้ถ้าเราจะตั้งให้มันเป็นภาษาไทยของเราเอง เมื่อกี้เรากำลังจะเปลี่ยน model ตัวเนี้ยให้มันมาอยู่ใน folder ของเราเองนะคะ ถ้าเราคลิกเข้าไปดูตอนนี้มันไม่มีเห็นไหมคะ มันอยู่ในสามมิติ แต่ตรงนี้เป็นภาษาภาษาอังกฤษหมดเลย เราต้องการตั้งชื่อ folder ของเราที่เป็นเราจะเก็บสะสมต้นไม้ที่เราใช้ในเมืองไทยเนี่ยค่ะ เราทำยังไงคะ เราก็เข้าไปที่ต้นไม้ plant custom แล้วเราตั้ง folder ที่เราต้องการนะคะ เอ่อ เราต้องคลิกคลิกขวาแล้วก็ new นะคะ folder นี้จะปรากฏอยู่ในโปรแกรมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นสมมตินี้ฉันตั้งชื่อว่าต้นไม้ ไม้ใหญ่แล้วกันนะคะ ต้นไม้ยืนต้นนะคะคืออะไรก็ตามที่เป็นไม้ยืนต้น สาม ดี เราจะอัพ อ่า เราจะเก็บไว้ที่นี่นะคะ ทีนี้เราตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูในโปรแกรม ต้นไม้ต้นนี้ที่เราคลิกเลือกเนี่ย เราต้องการเอาไปทำเป็นต้นไม้ใหม่ที่เป็นภาษาไทย แต่เป็น เป็นต้นเดิมนะคะ Chinese Tall Tree เหมือนเดิม แล้วก็คลิกที่ Create Custom Plant กด Next เขียนชื่อใหม่เป็นต้นเป็นภาษาไทยนะคะ นี่ถ้าดิฉันจำไม่ผิดมันคือต้นสีทอง เออดิฉันก็ตั้งไปก่อนแล้วกันนะคะ เขียนชื่อมันตรงๆเลยก็ได้ค่ะ สีทอง จำผิดหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แล้วเข้าไปเซฟไว้ในไม้ยืนต้น กดเซฟ กด next อันนี้เราก็ตั้งค่าที่เหมาะสมนะคะ ตรงตรงโซนเนี่ยมันจะบอกว่าเป็นไม้เขตร้อนหรือไม้เขตหนาว แต่มันเป็นค่าตั้งค่าของสหรัฐอเมริกา ลองคลิกดูนะคะ แต่ว่าเราอ่ะอยู่ในเขตร้อน เขตร้อนจะอยู่แถวๆนี้นะคะ สีเหล่านี้ ก็คือประมาณอุณหภูมิประมาณเอ่อเนี่ยค่ะ แถวแถวฟลอริดานะคะ แถวแถวเนี้ยค่ะ ก็คือ สิบ สิบเอ็ด แถวแถวเนี้ยค่ะ อันนี้มันเป็นฟาเรนไฮต์นะคะ ฟาเรนไฮต์ เอ่อ เพราะฉะนั้นเราก็ ตั้งให้มัน เนี่ยค่ะ เก้าสิบ สิบเอ็ด เอาคลุมคลุมไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ดู ความสูงอะไรก็เป็นเดิม เพราะเราเอามาจากของเดิมใช่ไหมคะ เราก็กด next แล้วก็จบ ทีนี้ถ้าเรา มาแล้วค่ะ ถ้าเราเข้าไปดูในรายการต้นไม้ เราจะเห็นรายการที่เราสร้างเกิดขึ้นทางด้านซ้าย มีต้นไม้ต้นเดียวคือต้นสีทองที่เราตั้งเมื่อกี้นี้ นะคะ เพราะนั้นด้วยวิธีนี้เราจะสามารถที่จะ จัด folder ที่เราต้องการโดยใช้พันไม้อันเดิมได้ เดี๋ยวดิฉันลองเข้าไปดูนะคะ ส่วนมาก model ต้นไม้ในโปรแกรมเขาจะจัดให้เป็นแอนิเมชันอยู่แล้ว มีการเคลื่อนที่ แต่ส่วนมากที่เราไปดาวน์โหลดมาจาก SketchUp จาก สาม ดี Warehouse เนี่ย มัน จะไม่มีการเคลื่อนไหวนะคะ อันนี้จะมีข้อดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราลบออกแล้วเราลองใหม่นะคะ ทีนี้ในกรณีที่เรา จะอัปโหลด model เข้าไปเราทำยังไงนะคะ เราก็มาที่ Tools นะคะ Model Import Model นี่คือ สาม มิตินะคะ ต้นไม้ สาม มิติ แล้วก็กด model กด Next เราต้องการจะ Import ประเภทไหนก็ต้นไม้นะคะ กด Next นะคะ แล้วเลือก model ที่เราต้องการ Import ซึ่ง สามารถที่จะเป็นไฟล์ สาม ดี หรือไฟล์ SketchUp ก็ได้นะคะ อันนี้ดิฉันได้ไปโหลดมาแล้วนะคะ อันนี้เนี่ย plant สาม ดี เป็นต้นต้นไผ่นะคะ ต้นไผ่ ต้นไผ่อันนี้นะคะ Bambusa Multiplex คือไผ่เลี้ยงนะคะ ไผ่เลี้ยง เราจะอัปโหลดไผ่เลี้ยง แต่เราจะต้องเอาไปใส่ใน folder ต้นไผ่ใน สาม มิตินะคะ เราก็ต้อง create folder ขึ้นมานะคะ new folder นะคะ ไผ่ อะไรก็ตามที่เป็นไผ่เราจะใส่ไว้ในนั้นนะคะ เราก็คลิกเลือก model ของเรา มาแล้วค่ะ model ของเรานะคะ กด next ดูว่าขนาดอะไรพอโอเคหรือยังนะคะ เปลี่ยนชื่อ ชื่อเราตั้งเป็นภาษาไทย เก็บไว้ที่ต้นไผ่นะคะ เราตั้งชื่อว่าไผ่เลี้ยง ไผ่เลี้ยง กด save กด next อ่า ชื่อภาษา ภาษาอังกฤษ ชื่อวิทยาศาสตร์นะคะ Bambusa Multiplex หวังว่าคงจะเขียนถูกนะคะ อ้าว ไม่ผิด <laughs> Bambusa Multiplex สูงเท่านี้เท่านี้ อยู่ในในเขตร้อน โซนเขตร้อนก็ประมาณโซน แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด อะไรแถวเนี้ยค่ะ เก้า สิบ สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็กด next finish โหลดนานหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็น model สามมิติ อันนี้เป็น model ที่เป็น model ของ sketchup นะคะ ไฟล์ sketchup ไฟล์นะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ ดิฉันดาวน์โหลดมาจาก มาจาก สาม ดี Warehouse นะคะ Bambusa Multiplex นะคะ มาแล้วค่ะ ตอนนี้เราลองหมุนดูก็ได้นะคะ ก็จะมีต้นไผ่ของเรา ถ้าเราคลิกลองคลิกที่ตัวมัน แล้วเราลองเข้าไปดูเห็นไหมคะ ไผ่เลี้ยง Bambusa Multiplex เนี่ยค่ะ plant zone อายุเท่าไหร่ อายุเต็มที่เมื่ออายุกี่ปีสูงเท่าไหร่ แล้วก็ตั้งให้ถูกต้อง แล้วดูทางซ้ายจะเห็น folder ที่เราตั้งไว้นะคะ ไผ่ไม้ยืนต้น เราจะใส่ต้นอะไรก็ใส่ไปนะคะ แบบวิธีเดียวกัน ทีนี้เรามาดูการใช้แบบ Picture กันดูบ้าง Picture เนี่ยเขาจะมี Tropical อยู่แล้วนะคะ เราจะใช้ต้นอะไรก็ก็ใส่ลงไปได้นะคะ อันนี้วิธีมาตรฐานก็คือ คลิกแล้วก็คลิกแล้วก็เอามาปักเลยนะคะ อ้าว อ๋อ เมื่อกี้ที่ฉันยังเลือกต้นต้นไหนต้นไม้อยู่มันก็เลยกลับมาเป็นต้นเดิมนะคะ อยากได้ต้นอะไรเราก็วิธีเดียวกันนะคะ ถ้าเราจะเปลี่ยนชื่อหรือใส่ folder ก็เหมือนเดิม เหมือนเหมือนวิธีของสามมิติเช่นเดิมนะคะนะคะ ถ้าเกิดเราจะแก้ให้เป็น folder ของเรา แล้วก็ create custom plant นะคะ โดยที่เราอะไปทำจัด folder ที่ plant picture custom นะคะ คือเข้าไปที่แทนที่จะเป็น document custom data แทนที่จะเป็น plant ก็เป็น plant picture แล้วก็เข้าไปที่ custom แล้วตั้ง folder ตรงนี้นะคะ สมมุติว่าดิฉันจะเลือกอตั้ง new นะคะ new folder นะคะ ดิฉันตั้งเป็นไม้ยืนต้นเหมือนเดิมนะคะ ไม้ยืนต้น อ่า ก็สามารถที่จะ เอ่อ อันนี้มันเป็นปาล์มนะคะ เป็นปาล์ม bottom palm แต่ว่าเดี๋ยวเรา มันเป็นวิธีเดียวกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองเอาต้นไม้ใหญ่ดีกว่านะคะ เราลองลองดูวิธีการอัปโหลด Picture กันดีกว่านะคะ วิธีการก็คือ เดี๋ยวดิฉันดูก่อนว่าดิฉันมีรูปอะไรที่เก็บไว้ ต้นขนุน อ่า ต้นไม้ใหญ่ ไม้ยืนต้น เมื่อกี้เราตั้ง folder ไว้แล้วนะคะ เราจะเอารูปต้นขนุนเนี่ยเข้าไปในโปรแกรมไปอยู่ใน folder ต้นไม้ใหญ่ของต้นไม้สองมิติ ภาพต้นไม้นะคะ เราก็ไปที่ Tools Picture Import Wizard กด Next เราจะ import อะไรก็ต้นไม้ กด next เอ่อ ไปที่ ต้นไม้ที่เราจะ import ที่เป็นรูปสองมิติ ในที่นี้เรามีรูปต้นขนุน เปิด Open นะคะ มาแล้วค่ะ ต้นขนุนของเรา กด next นะคะ ขนุน เอ่อ เดี๋ยวเราเอาชื่อตรง เราเอาเฉพาะชื่อไทยก่อนนะคะ อันนี้เรา copy ไว้ก่อนแล้วเราลบออก ต้นขนุน อ่ะ เอาใหม่ค่ะ เราต้องใส่ไว้ในไม้ยืนต้นค่ะ ต้นขนุนนะคะ กด next ใส่ชื่อ botanical garden botanical name นะคะ ดูนะคะ ความสูง โอ้ ต้นขนุนนี่ถ้ามันโตมันสูงมากเลยนะคะ สูงกี่เมตรล่ะเนี่ย เราเข้าไปดูข้อมูล ต้นขนุนที่ดิฉันเอามาจาก เอามาจากนี้นะคะ เอามาจากเว็บไซต์ Tropical Plant Picture ก็คือต้นขนุนต้นนี้ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้นะคะ เขาบอกว่า เป็นไม้ขนาดกลาง แต่ต้นนี้มันสูง สิบ ฟุต แต่จริงๆ ถ้ามันโตเต็มที่มันสูงตั้ง แปดสิบ ฟุตถึง ถึงได้นะคะ แปดสิบ ฟุตนี่เท่าไหร่ล่ะ เอ่อ สาม แปด ยี่สิบสี่ สอง สาม เมตรเหรอคะ สามสิบ เมตร คูณไม่ถูก นะคะ เรากะเอาเองแล้วกันนะคะ สมมุติว่ามันจะสูงได้สัก ต้นขนุนที่เคยเห็นมันก็ สูงได้ถึง หก เมตร สมมุติดิฉันเอา หก เมตรไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเลือกอยู่ในโซนเขตร้อน เราก็ อยู่ประมาณ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะคะ กด next นะคะ แล้วก็ finish มาแล้วค่ะ ต้นขนุน นะคะ อันนี้มาจากภาพสองมิติ ลองหมุนดูนะคะ ลองหมุนดูมันจะหันเข้าหาเราตลอดเวลา ทีนี้ถ้าเราลองดูว่ามันมัน folder มันปรากฏหรือยัง ลองคลิกที่รูปเห็นไหมคะ folder ไม้ยืนต้นเกิดขึ้นแล้ว เพราะนั้นถ้าเรา save รูปอะไรก็ตามเนี่ย ที่เป็นต้นไม้อะเราสามารถเอามาใส่ตรงไม้ยืนต้นได้ เราอยากจะตั้ง folder อื่นๆ เราก็ตั้งเองเลยนะคะ ไม้ล้มลุก ไผ่อะไรก็เราก็ตั้งเองเลยนะคะ เราก็จะสามารถจัดการ ต้นไม้ใน โปรแกรมนี้ได้นะคะ ก็อันนี้ดิฉันคิดว่าการจัดการพันธุ์ไม้ก็ ประมาณนี้นะคะ แต่ว่า ทุกท่านก็จะต้องไป สะสม ภาพต้นไม้ของตัวเองนะคะ หรือว่าเราจะ ดัดแปลงเอาจากภาพที่เขามีอยู่แล้วเนี่ยค่ะ อันไหนที่ใช้ได้เราสามารถที่จะจัด folder ใหม่ของเรา แล้วก็เอาภาพเหล่านี้มาใส่เป็นชื่อภาษาไทยได้ เพราะว่ามันมีในประเทศไทย นะคะ ถ้าดูในนี้นะคะ มีทุกอย่างเลย กล้วย เฟิร์น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอันนี้มันจะมีผลเวลาที่เรา ทำ legend พันธุ์ไม้มันจะได้ออกมาเป็นภาษาไทยนะคะ แล้วก็ การที่เราทำผังพืชพันธุ์มันก็จะสามารถเลือกใช้ folder ตามที่เราต้องการได้ ก็จะรู้สึกว่ามันจะง่ายกว่าเดิมนะคะ ก็จะเป็นของที่ใช้ในสำหรับงานของเราจริงๆนะคะ โดยที่ไม่ต้องไปค่อยๆเล็งดูทีละต้น คือถ้าเราจัดหมวดหมู่ของเราไว้เองเนี่ย เราก็จะเลือกใช้ได้ง่าย นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ